สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้จะพามาจับโปเกมอนนะครับในด่านจับกันนะครับมันมีโปเกมอนเทพหลุดมาให้เราจับเนาะแต่ว่านะครับ วันนี้นะฮะมันมีนะครับในส่วนของโปเกมอนนะครับสภาพอากาศแต่ละวันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจับได้หรือเปล่านะก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำก็ต่อไปด้วยกันนะครับก็คือtiming มันตรงกันเนาะ กิจกรรมนะครับกับสภาพอากาศมันตรงกันผมจะลองดูนะว่าโปเกมอนนะครับสภาพอากาศกับโปเกมอนเทพในกิจกรรมเนี่ยอะไรมันออกเยอะกว่ากันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะ EP ที่แล้วนะผมได้แค่โฮโอแค่ตัวเดียวไง คือแบบโอ้เกลือมากนะครับแบบ คือไม่เคยเจอกิจกรรมแล้วเกลือขนาดนี้นะเนี่ยได้โฮโฮมานะครับแต่ว่ามันมีแล้วไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกิจกรรมนะครับตอนนี้โปเกมอนเทพหลุดมา 8-9 ตัวเลยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วมันมีสภาพอากาศถุงทรายพอดีนะครับก็จะมีเรจิล็อกเอนเต้แล้วก็ตัวดันบาวนะครับผมแล้วก็สภาวะแบบปกติเนี่ยก็จะเป็นพวกอีวังโคนะครับ มีนี่ริวอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวมาลองดู100ใบนะ ว่ามันจะออกไหมนะครับจัดไปเลย เอาออกเรนดันบาวเฉยเลยนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนร่างเป็นเมตากรอสได้นะฮะ โอเคแต่ว่าสภาพอากาศเนี่ยออกปกติแล้วนะครับ แต่ว่าโปเกมอนเทพไม่ออก เอ้ยได้นกตัวนี้ด้วยนะ อันนี้นกตัวนี้ก็เท่นะครับเนี่ยสภาพอากาศนะครับโปเกมอนที่ออกประมาณนี้นะ13ตัวนะครับ นี่ครับมีปูเทล่าด้วยนะแต่เป็นปูเทล่าธรรมดานะครับไม่ใช่ปูเทล่าปงกระดูกนะ ก็มีเลจิล็อกแหละที่น่าใช้นะครับกับดันบาวเนี่ยแหละ เอนเต้ก็ไม่เก่งนะเอนเต้โปเกมอนเทพแต่แม่งไม่เก่งไง ไล่ไปอยู่ไหนไว้ตัวมังกรจะให้ดูสักหน่อยนะครับ หาไม่เจอนะ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้อยู่ในเซิร์ฟ12นะฮะเซิร์ฟหลักนะครับมันมีบัตรจับเยอะก็เลย เอามาสุ่มให้ดูนะฮะไอเซิร์ฟเล่นใหม่เนี่ยไม่มีสักใบนะครับน่าสงสารมากนะครับ ไม่มีโอกาสจับเทพกับเขาเลยคนอื่นเขาได้นาริสมิลาดได้เอนเต้ผีกันเมื่อกิจกรรมก่อนหน้านี้นะรอบนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเหมือนเดิมนะครับเซิร์ฟ626ผมนี่น่าสงสารมากนะครับเฮ้ย โอ้ยมีคิวปกตินี่หว่า บูสเตอร์นะครับ โอ้โหได้ลิงแม่งออกมาบ่อยมากลิง ได้ลาพาสมานะครับเอ้า โอเค ไอ้ที่ผมกดจับอัตโนมัติเนี่ยผมแค่จะลองสุ่มดูมันได้ไข่หรือเปล่าเฮ้ยมีมินิริวมานะ <laughs> อันนี้ก็เป็นไข่ริวได้ก็เก่งอยู่นะตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับเป็นท่ามังกรนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้เล่นได้เยอะอยู่นะ ไอ้เต่านี่ก็ออกบ่อยนะครับ เฮ้ย มีคิวอีก <laughs> เฮ้ยฮิโนดาชิก็มาว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับมีแล้วไงนี่ไอ้ตัวนี้ก็ออกไอ้นกตัวนี้ออกแก ไอ้นกมังกรป่ะไม่แน่ใจเป็นนกมังกรหรือเปล่าตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ออกแล้วว่าออกบ่อยมากนะครับโอ้ยได้ไข่สีฟ้าด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ ไม่ออกเลยครับ12ใบแล้วอะ เกลือชะมัดเลยว่ะ เค็มจริงๆ ไม่ออกเลยนะฮะ ออกแต่มีมิคิว <laughs> แล้วก็ออกโปเกมอนเทพด้วยเอ้ยเป็นโปเกมอนเทพโปเกมอนในเขตจับนี่แหละสภาพอากาศ เอ้ยนี่ไงปูเทล่าก็ออกครับ 20% ปูเทล่าธรรมดานะไม่ใช่ปูเทล่าร่างโครงกระดูกนะเปลี่ยนเป็นร่างโครงกระดูกได้ไหมเห็นน้องๆได้ปูเทล่าร่างโครงกระดูกกันเยอะมากนะครับ โอ้เต็มอีกแล้ว หลายคนก็ได้อีวาคริสตัลด้วยนะโอ้เสียดายผมอยากได้มากเลย ID 626ผมไม่มีเลยนะโปเกมอนเทพอะนะครับมีแค่มิวทูเกราะเองอะตัวเดียวนะครับคือถ้าเกิดไม่มีมิวทูเกราะนี่ผมก็แย่เหมือนกันนะเล่นนี่ ปั้น ID ยากมากนะฮะ คือผมไม่มีโปเกมอนตัวอื่นเลยนะครับต้องไปหาจับหาสุ่มเอาเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เก็บเพชรอยู่ได้ประมาณ 16,000 17,000 แล้วนะครับอีกเซิร์ฟหนึ่ง ไม่มาเลยครับโอ้โห26ใบนะ โอ้ยออกแดนบาวอีกแล้วครับ ออกตัวเมตากรอส ปูเทล่าออกอีกแล้วครับปูเทล่าธรรมดานะ <laughs> ยังไม่เจอเอนเต้เลย ฮิโนอาชิ โอ้โหไม่มาเลยครับ เมื่อวานนี่กว่าจะออกโฮโอนี่ใบประมาณเกือบ90เลยนะ92 93ได้นะจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้หมดไป30กว่าใบแล้วครับ ยังไม่มาแม้แต่เงาอ่ะบอกแค่นี้ รอบนี้เป็นรอบที่เกลือมากๆนะครับผมรู้สึกว่าผมหงุดหงิดมากนะครับในการสุ่มเทพที่มันหลุดมารอบนี้นะ รอบที่แล้วเนี่ยทุกๆ100ใบผมต้องติดมา 1-2 ตัวนะครับ แล้วมาให้ได้เชยชมกันแบบเจ๋งๆนะครับ ดูเดสเซเลบีก็ไม่ได้กับเขานะลาติออสลาติอาก็ยังไม่ออกนะฮะ นะครับตัวกาดี้ร่างพิเศษก็ไม่มีนะครับมิมิคิวร่างพิเศษก็ไม่มานะ อีวาคริสตัลก็ไม่มีนะครับ โอเคเราเคลียร์กระเป๋าแล้วเต็มอีกแล้วโอ้โห กระเป๋าเต็มบ่อยนะขออภัยด้วยโปเกมอนในคลังมันเยอะนะครับ โอ้โห มาอีกไอ้2ตัวนี้คู่หูนรก <laughs> นกกับผีนะครับ โอ้โหดู คือแม้แต่ทั้ง โปเกมอนในกิจกรรมเนี่ยในสภาพอากาศมันก็ยังออกยากนะ นับภาษาอะไรกับโปเกมอน นะครับฉลองครบรอบ6ปีที่มันให้เรามานะให้มาสุ่มนะ แม่งไม่ออกเลย นะครับสงสัยจะได้แค่โฮโอตัวเดียวนะ ID นี้นะครับแล้วประเด็นคือมันมีแล้วไงก็ไม่รู้จะเอาเอ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่รู้มันจะเอามาทำอะไรนะ <laughs> ผมจะไปวิจัยไม่ให้หมดเลยนะครับพวกนี้เก็บไว้ก็เท่านั้นนะฮะมันไม่เหมือนเกมพวก โปเกมอนออนไลน์อื่นๆนะครับนี่ไงมาแล้ว ลองสุ่มดู ไม่เหมือนเกมออนไลน์โปเกมอนที่มันได้โปเกมอนซ้ำแล้วมันเอาโปเกมอนมาตีบวกดาวได้นะอันนี้มันไม่มีนะครับเกมนี้ มันก็มีแค่ตีบวกเป็นเลเวลเนาะมันใช้บัตร EXP ตีไงนะครับมันไม่ได้ใช้ร่างมันเองตีนะเหมือนเกมอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเอ้ยมาครับเอนเต้ครับ เอนเต้ธรรมดาแหละไม่ต้องสืบเลยนะครับปล่อยไปเลยตัวนี้ไม่จับหรอก ไม่รู้จะจับทำไมนะจับไปก็ไม่รู้เอาไปทำอะไร อยากได้ตัวอื่นมากกว่านะครับ โอ้โหมันเกลือมากๆเลย ผ่านไปแล้ว62ใบนะครับ ยังไม่มีเลยนะ ก็ในกิจกรรมสภาพอากาศเนี่ยเหลือแค่เรจิล็อกตัวเดียวที่ยังไม่ออกนะฮะใน100ใบนะ โอ้โหแบบ มีใครเกลือกับผมบ้างไหม น้องๆนี่มาขิงผมหลายครั้งแล้วนะครับโอ้โหมาขิงแบบสงสารผมมากเลย <laughs> บางคนสุ่มใบเอ้ยไม้เตนเต้ครับบางคนสุ่มใบเดียวได้อะได้อีวาคริสตัลอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ โอ้โหคุณทำบุญมาด้วยอะไรนะครับ ดูดิแบบว่าแต่ก่อนผมมีบัตรระดับสูงเป็นพันๆใบนะ มาโดนกินก็เพราะกิจกรรมนี้แหละนะฮะไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วดูบัตรแบบปกติผมมี 5,000 กว่าใบอะบัตรระดับสูงมีประมาณพันกว่าใบรอบที่แล้วก็โดนไป400ใบ4วันวันละ100นะ รอบนี้อีกนะครับหมดไปอีก200ใบนะครับหมดแล้ว เอ้ยมินิริว <laughs> โอ้โหได้เอนเต้3ตัวครับ <laughs> บ้าเอ้ยโอเคเหลืออีก15ใบนะครับมาวันนี้85ละ ไม่ออกนะฮะ คือผมแค่อยากจะดูนะระหว่าง สภาพอากาศนะครับเนี่ยเอนเต้มา4ตัวนะครับดูดิ สภาพอากาศนะครับ กับกิจกรรมเนี่ย ถ้าเกิดมันชนกันเนี่ยมันจะออกไหมผมแค่อยากมาดูกันเฉยๆนะ ตอนนี้มันเปอร์เซ็นต์การเกิดของโปเกมอนเทพเนี่ยนะครับมันจะเน้นไปทางกิจกรรมสภาพอากาศเนาะเท่าที่มองนะ สรุปแล้ววันนี้นะครับไม่ออกนะครับเกลือนะครับผม อ่ะไม่มีแล้วนะครับโอเคผมก็นะครับเกลือนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะ